การใช้งานนะคะเริ่มต้นนะจ๊ะให้คุณลูกค้ากดปุ่มเปิดนะคะ แค่ครั้งเดียว ตัวนี้นะคะเรากดปุ่มเปิดแค่ครั้งเดียวตรงหน้าจอรีโมทนะคะ หรือว่าจะเป็นตรงปุ่ม shortcut จากตัวเก้าอี้ตรงนี้ก็ได้นะคะ พอเรากดปุ่มเปิดแค่หนึ่งครั้งนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวเก้าอี้ก็จะเอนลงแบบนี้นะคะ จะเริ่มทำการสแกนสรีระร่างกายก่อนที่จะทำการนวดนะคะ ทั้งตำแหน่งไหล่นะคะตำแหน่ง ความยาวของช่วงขานะคะ เดี๋ยวน้องจะใช้ AI ในการคำนวณสักครู่หนึ่ง พอน้องสแกนร่างกายเสร็จนะคะ ตรงหน้าจอรีโมทจะขึ้นโชว์เป็นรูปร่างลักษณะการเริ่มนวดแบบนี้นะคะ น้องก็จะทำการนวดมีการคลึงน่องคลึงขานะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นหน้าจอแสดงโชว์ทั้งหมดว่าน้องกำลังนวดอะไรอยู่หรือว่าทำงานส่วนไหนอยู่นะคะ ตรง auto ตรงนี้นะคะ ตัวนี้เรามาดูรายละเอียดของหน้าจอนะคะ ตรง auto ตรงนี้จะโชว์ว่า 01 ก็คือเป็นการนวดฟังก์ชันที่ 1 นะคะ ฟังก์ชันที่ 1 จะมีไฟโชว์อยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นฟังก์ชันการนวดแบบ relax ถ้าเรากดเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันนี้ การนวดก็จะเปลี่ยนเป็น 02 เป็นฟังก์ชันที่ 2 นะคะ อันนี้คือง่ายๆเลยค่ะ สังเกตรายละเอียดจากหน้าจอได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโชว์เวลาที่น้องทำงานนะคะ ตอนนี้คือเริ่มต้นที่ 20 นาที ส่วนตัวนี้จะเป็นความแรงอยู่ที่ระดับ 3 ตรงนี้จะเป็นความแรงของถุงลมอยู่ที่ระดับ 3 เหมือนกันค่ะ ตรงนี้เป็นความแรงของการนวด อันนี้จะเป็นตัวที่เขาคำนวณช่วงไหล่สรีระของแต่ละคนออกมานะคะ จะโชว์อยู่ตรงนี้ ส่วนความแรงถ้าเราจะปรับเพิ่มเราก็กดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เพิ่มความแรงกดเพิ่มไปเรื่อยๆ น้องก็จะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ความแรงระดับ 5 ในเรื่องของความแรงคุณลูกค้าสามารถกดจากปุ่ม shortcut ตรงนี้ได้นะคะ หมุนปรับเพิ่มปรับลด ถ้าปรับลดน้องก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะคะ จะปรับจากตัวปุ่ม shortcut หรือว่าในหน้าจอรีโมทคอนโทรลก็ได้นะคะ ส่วนฟังก์ชันอัตโนมัติก็จะมีโชว์อยู่ในนี้ทั้งหมดนะคะ ลูกค้าจ๋าอยากนวดเน้นคอบ่าไหล่ก็ได้ หรืออยากจะนวดเป็นเน้นเอวก้นตรงนี้ก็ได้เลยนะคะ ตัวนี้คือเป็นฟังก์ชันที่เรา จะนวดทั้งหมดนะคะ ส่วนด้านนี้สังเกตในการปรับตัวเก้าอี้เอนนั่งเอนนอนก็คือตามรูปเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าถ้าเกิดว่าเรากดตรงนี้กดแช่ อันนี้คือเป็นปรับในส่วนของยกขาขึ้นนะคะ กดแช่ไว้ในส่วนขาก็จะยกขึ้นโดยที่ช่วงตัวไม่ไป อันนี้ก็คือตามลูกศรยกขาลงนะคะ เราสามารถปรับได้ตลอดในขณะที่เรากำลังนวด ส่วนรูปตรงนี้ก็คือเป็นการปรับเอนแบบไปด้วยกันทั้งหมด ไปทั้งตัวนะคะ ถ้าเรากดปรับตรงนี้ จะเอนนอนทั้งตัว ส่วนรูปตรงนี้ก็คือจะเป็นการเอนนั่งนะคะ เราก็กดแช่ พอเราก็ปล่อย เอนนั่งพอเหมาะเราก็ปล่อยได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นความยาวของขานะ เดี๋ยวหนูจะยกขึ้นมาให้ดูก่อนนะคะ ความยาวของขา ถ้าเราปรับยืดออกอีก น้องก็จะยืดออกมานะคะ ปรับสั้นเข้าอีกก็ได้ ในส่วนของความยาวขา แล้วก็ฟังก์ชันตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันที่เราจะวัดสุขภาพ วัดอัตราการเต้นของหัวใจ ดัชนีความเมื่อยล้า การไหลเวียนของโลหิตในขณะนั้น โดยที่เรานะคะที่จะเริ่มฟังก์ชันนี้ ตรงนี้นะคะเขาจะคำนวณอัตราการเต้นของหัวใจ ให้คุณลูกค้านะคะ เอานิ้วชี้วางไว้ตรงที่วัดชีพจรตรงนี้นะคะ ถ้าใช้เป็นฟังก์ชันนี้ เดี๋ยวน้องจะประมวลการนวดอัตราการเต้นของหัวใจดัชนีความเมื่อยล้าออกมาให้เองนะคะ ส่วนละเนี้ยเรากลับมาที่ฟังก์ชัน auto ก่อนนะคะลูกค้าจ๋า